ขับรถไปทำงานวันจันทร์มันเหนื่อยจังหนอ หยุดเหมือนไม่ได้หยุด ติดโควิดก็ยังให้ทำงาน โอ้โอ้คอคออ๋ออ๋อนิดนึงคอจะหักแล้วคอจะหักแล้วอะไรวะคอไปแล้ววะคอจะหักแล้ว อ้า
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม A Workplace With No People People นั่นแหละ หรือ ที่ทำงานที่ ไม่มีคนทำด้วย ครับ ไม่มีคนทำด้วย ไม่รู้เนื้อเรื่องเป็นไง อยู่ดีผมก็โหลดมาแล้วมาเล่นเลย ยังงงๆ เข้าไปฮะ และเมาส์ scroll เมาส์ผมยังอยู่หน้าจอเลยนะ คนอื่นจะไม่เห็นแต่ผมเห็นนะ เรื่อง scroll เมาส์อะ และอย่างตัวละครเนี่ยแม่งเหมือนกับเกมหนึ่งในเกมมือถือเลย ใครเคยเล่นนี่น่าจะรู้เป็นเกมซอมบี้ สถานที่ทำงานที่ไม่มีคนจะเป็นยังไงเนาะ หรือว่าเราทำงานแบบว่า ซี ไอ เอ นะ แน่นอนเลย เสียงดังนะนะ ว้าว
ลูกเมียก็ทิ้งบริษัทก็จะล่มจม ข้าวต้มที่ซื้อมาก็โดนแย่ง
มีใครร้องไห้ด้วย ไม่ร้อง เกิดอะไรขึ้น
ไม่เหลืออะไรชีวิตแล้ว
เป็นไร
ตังค์ในกระเป๋าก็มีแค่ห้าบาท
ไม่มีงานเหรอ เอากด F
ติดโควิดอีกบริษัทก็มีคนไม่ทำงานอีก
นี่คือ manager นะผู้จัดการ
ทำยังไงด
พวกเขาไปหมดแล้ว
ี จะขึ้นรถกลับบ้านล้อรถก็พลิกอีก
ใครไปหมดแล้ววะ
กลับบ้านไม่ได้ชีวิต
พวกเขาไปหมดแล้วไปไหนวะ
ชีวิตก
คือเราก็ต้องไปด้วยเหรอ
ู
ผู้จัดการใครไป แล้วใครไปไหน โอ้โห คือเราก็เดินออกไปเนี่ยนะ เฮ้ย มีโทรศัพท์ด้วย ว่าแล้วไม่ต้องกดได้ โทรศัพท์บอกว่า
อย่าไปเชื่ออะไรที่เขาพูด
หมายความว่าไงวะ ตรงนั้นไปหมดแล้ว พวกเขาไปหมดแล้ว ที่ทำงานที่ไม่ เราก็ต้องไปใช่ไหม ผู้จัดการ
นายจะต้องไปสัมภาษณ์งานก่อนนะ
หายแล้วไง โดนแน่ๆเลย ต้องสัมภาษณ์งาน ผู้จัดการ ประตูล็อก
ตามฉันมา
ฮะผู้จัดการ ไม่ตามหน่อยมาผู้จัดการหน้าตาแปลกๆก็ตอนนี้จากตอนแรกก็ร้องไห้นะ ผมไม่ตามแหละ ไม่มีคนหาเลยเมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่ นั่งเหมือนกันเปรียบเลย แม่งคงดู YouTube กันอยู่แล้วเนาะ ดูชูดู YouTube บ้างไหนน่ะ สวัสดีครับ ผมมาสัมภาษณ์งานครับ ภาพมันจะออกแตกๆนะ เป็นเพราะแกไม่ใช่เป็นเพราะคอมผมหรอกนะ วิ่งมาใหม่ไม่อยู่ดีกว่า แล้ววะ อยู่ดีกล้องมันมุมกล้องมันเปลี่ยนเว้ย สัมภาษณ์งาน สวัสดีครับ แม่มุมกล้องไม่ได้เรื่องอันนึง มองไม่เห็นนะว่ามันพูดว่าอะไรอ่ะ อ่า อะไรวะ อ๋อนี่ไงมาแล้ว
เข้าไปทางประตูนั้นนะ
ผ่านประตูนั้นไปเพื่อที่จะอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันคำสุดท้ายมองไม่เห็นอ่ะ สัมภาษณ์งานเหรอ เฮ้ย นี่แม่งไม่ใช่ละ นี่มันโรงงานเชือดหมูชัดๆ เฮ้ย เพื่อน เราว่ามันไม่ใช่นะเพื่อน เพื่อข้างหน้า นายแน่ใจว่านี่มันโรงงานเอ้ยไม่ใช่ นายแน่ใจว่านี่มันบริษัทอะแต่ว่าไม่ใช่นะ แค่นี้ก็แปลกๆแล้วนะเพื่อน กลับกันไหมอะนายไปกับเราก็ได้นะ ปล่อยคนข้างหน้าไปเถอะ เชื่อเราเถอะ คนแปลกหมดเลยนะ เพื่อน เพื่อน เออเออเดี๋ยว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  ขอเซ็นเซอร์ครับ ขอเซ็นเซอร์ครับ คนตัดต่อเซ็นเซอร์ฉากนี้ด้วยนะครับ คนตัดต่อช่วยเซ็นเซอร์ฉากพวกนี้ด้วยนะครับ ฝากเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ คนตัดต่อ ผมฝากด้วยครับ โอ้โห รู้เลย สมัยนี้เขายัง สมัยนี้นี่เขายังนิยมการเป็นแฟรงเกนสไตน์อยู่เลยนะฮะ ถ้าเกิดแถวบ้านใครเห็นใครบางใครบางคนกำลังรับรับสมัครงานนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ เผื่อไอ้อาหารนั่นมันจะพาเราพาไปเป็นแฟรงเกนสไตน์ อย่าลืมเอาไฟไปเผาด้วย แล้วอย่าลืม เอาไม้กางเขนกับกระเทียมไปด้วย เดี๋ยวเจอแดคูล่า ไม่ก็เจอไอ้เกลือหรือ นั่นแหละแฟรงเกนสไตน์ ระวังด้วยนะ เดี๋ยวนี้เขานิยมเป็นแฟรงเกนสไตน์เลยวะ
ว้า
ว้าว กระเทียมดองชัดๆเลย
กินได้ด้วยเหรอวะ นี่มัน perfect เลย อืม เจ๋งโคตร
Perfect โอ้โหหัวล้นเลย หัวล้น โอ้โห และหน้าตาเหมือนก๊อปกันมาทุกคนเลย
อืม
นี่มันแฟรงเกนสไตน์เวอร์ชันคน เวอร์ชันทำงานด้วย ปกติแฟรงเกนสไตน์ต้องรับใช้ทำนู่นทำนี่ อันนี้ทำงาน อือหือ บริษัทที่มีคนเหมือนไม่มีคน เกมนี้มันกำลังสื่อหมายความว่าไงวะ จบ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ใครเข้าใจว่า เนื้อหาของเกมนี้หมายความว่าไงก็ฝากบอกด้วยนะ เอาล่ะ เรามาอยู่เกมที่สองนะ เกมที่สองชื่อว่า More Deeper More Strange หรือง่ายๆคือ เราจะได้รู้เรื่องที่มันลึกลับ แล้ว แปลกๆ ใช่ เป็นเรื่องที่แบบแปลกๆและลึกลับมากๆของ บ้านที่เราจะเข้าไป อะไรบางอย่างที่เราจะเห็น หรืออะไรบางอย่างที่มันน่ากลัว หรืออะไรบางอย่างที่มันจะเป็นแฟรงเกนสไตน์เหมือนรอบที่แล้วก็ได้ อาจจะน่าทำงานอยู่ ทำให้เราแบบว่า จิตหลอน สภาพจิตย่ำแย่ แล้วก็ปวดขี้แล้วเข้าห้องน้ำฮะ เข้าไปในเกมเลยฮะ Get the package The package อยู่ไหน เอ้า เอ้า บ้าน บ้านก็จม ตึกก็จมแล้ว what the fuck อ๋อ แพ็ก Get the package ในตู้ไปรษณีย์ไง คุณเอาแพ็กเกจมาแล้ว ให้คุณขับ จักรยานเพื่อไปส่ง เอาแล้ว เราเป็นเด็กส่งหนังสือทีมหรือว่าเด็กส่งของกันเองนั่นแหละ จะคนบ้าอะไรมาส่งตอนกลางคืนบ้าวะเนี่ยพี่ชาย เฮ้ยน้องคุณคุณผู้หญิง ส่งของ ไว้หน้าบ้าน ก็ส่งแล้วค่ะ ชิบหายนี่ไม่ใช่หน้าบ้านแล้ว ออกก่อนได้ไหม ชิบหายแล้วไม่ยุคไหนเนี่ย เครื่องนอกนี่มันมีแบบยุคสมัยด้วยนะ เข้ามาข้างในนี่แม่งคนละยุคกันเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย วิงการเดียมเรดิโอซา ทุกคนดูดิ ฮะ เป็นไงล่ะ ผมมีเวทมนต์ผมแล้วไง ไม่มีใครสู้ผมได้หรอก ดูใจด้วย เก็บมาก่อน เก็บมา วิ่งได้ด้วย มันวิ่งแม่งเหมือนไม่ได้วิ่งเลย วิ่งเหมือนไม่ได้วิ่งเลย กดเข้าต่อฮะ ตายแน่ๆอะไรของมันวะ
แดนวันแดนวัน
โอ้โหสวัสดี
ไงขอแตะหน่อยดิแตะนิดๆหน่อยๆเองไม่เจ็บหรอกนะ
ฮะ แม่งเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอาใหม่ เมื่อกี้เหมือน เหมือนโดนอะไรสักอย่างคว้าวใส่หนึ่งที คงกระดูดเวนไอ้คง คงกระดูด คงกระดูกเออ ขึ้นตรงนี้ได้ไหม มาดิ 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 วู้ ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่ง เสียงบ้าอะไรมันดังชิบหาย คุณต้องการหากุญแจ คุณต้องหากุญแจก่อน เพื่อที่จะปลดล็อกประตู อืม บ้านบ้าแล้วลูกนุ่งมีกุญ ยังไง มาสิอี กระดูกเวน อย่ามานะ ไม่ใช่ เมื่อกี้บอกจะบอกให้มา แต่มาบอกไม่ให้มาเฉย อะไรของเราวะเนี่ย มีลูกด้วย ลูกบ้าแล้วเนี่ยแม่ ฮะ คัมภีร์เวทมนต์ อย่าให้ฉัน นี่มันคัมภีร์นารูโตะชัดๆ ต่อไปฉันจะกระใช้คาถาเงาแยกร่างได้สินะ แกจะต้องโดนฉันกระทืบ ฮะ มาเหอะ ไม่กลัวหรอกไอ้ ถาเวทมนต์ เอสเปโตคัมโทโนม อ่ะไม่ใช่ มีดาบด้วยเว้ย หยิบดาบสู้กับไอ้นี่สิแม่พี่ แล้วมาส่งของบ้าอะไรมาส่งของในบ้านแปลกๆอ่ะ ตกใจอีบ้าเฮ้ยสะดุ้งเลยเมื่อกี้ อุ้ย แม่งเอ้ยเกือบแล้วไง ไอ้โครงกระดูกบ้า ฮะ หลบสินะ นี่แน่โอ้โหจักจูเปล่าโอ้โห แฟรงกี้สไตน์เคยโดนอย่างนี้มา เฮ้ยพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ ฮูโจโฮฮูโจเป็นไงล่ะเฮ้ย
Les poils étaient les vitons j'étais.
มาสิมาสิมามามาทางนี้เลย อุ้ยอุ้ยบัก ไม่ใช่บักติด สรุปคือ เราเป็นเด็กกระโปรงที่มาส่งของนั่นเองแหม่งวันนี้ไม่จบไม่เลิกเว้ยเกม มันต้องไปทางนี้ดิถูกไหม เออเข้าได้แล้วทางนี้นี่เองโถรู้ว่าทางไหน เรื่องลึกลับของเกมนี้คืออะไรเฮ้ย คุณผู้หญิง ชิบหายแล้วมีคนตาย ออกไปทางนี้ต้องเรียกไอ้หนูก็ออกไปนี่ต้องเรียกโทรเอ้ยโทรโทรเรียกตำรวจนะ นี่กับดักด้วยวะ เหยียบได้ไหมคนบ้าอะไรอยากเหยียบกับดักวะเหยียบได้ไหม อุ้ย ตายแล้วจะมาเจอ ฮะ คลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เกมแรกก็ นั่นแหละได้ข้อสรุปแล้วว่ามันมีความหมายของเกมมันอยู่นิดนึงมีความหมายแล้วแหละใครสามารถตีความเกมแรกได้ก็บอกด้วยนะ แต่เกมสองน่ะ เราไปเจอเรื่องลึกลับมา ไปเจอสิ่งแปลกๆไปเจอ คนที่กำลัง บูชา อัญเชิญ หรือกำลังสละเลือดเนื้อเชื้อไข สละ อะไรนี้หน่อยเพื่อเรียกจะเรียกสิ่งบางสิ่งออกมาปีศาจโครงกระดูกครับ ใช่ครับ ตอนจบมีแค่นั้น ถ้างั้นเราขอจบไปคลิปเพียงแค่นี้ครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าเกมไหนที่ผมสามารถหยิบยกมาเล่นได้หรือเกมไหนที่ผู้ชมสามารถเข้าไปเล่นได้เหมือนกันแล้วเกมไหนที่ผมสามารถ เอามาเล่นได้โดยที่ไม่กินสเปคคอมหรือว่าสามารถกินสเปคคอมจนแบบคอมระเบิดเลยก็ได้ บ๊ายบายครับไว้เจอใหม่ครับในคลิปหน้า เกมนี้ไม่ต้องหาสาระนะเพราะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเกมแรกพอไปได้อยู่ บ๊ายบาย